ที่ร้านข้าวต้มชื่อร้านครัวน้องเจนนะคะ
ไม่รู้ไหม เสียว นี่ของชอบเขา มีโหมีหมูไปคั่วเกลือแต่ว่าหมูคั่วเกลือมันเป็นตัวใหม่
อันนี้ อ๋ออันนี้เมนูแนะนำ
มันแนะนำทุกตัวอันนี้อะไรกินไม่ได้ไม่คิดตังค์ไม่ต้องกลัวอันนี้อะไรกินไม่ได้ไม่คิดตังค์ไม่ต้องกลัว
ชีวิตอยากตื่นเต้น <laughs> ชีวิตอยากมีสิ่งตื่นเต้นฟังเสียงพ่อครัว
ได้คนรวยไปแล้วมาดิมาดิ สวัสดีครับ ไม่ต้องหนักยางไม่ได้14 กิโลไม่อยู่ได้หยุดช่วงมันนะ ไม่ต้องหนักยางนะ
นี่เมนูแรกนะคะกระดูกหมูคั่วพริกค่ะ เมนูแนะนำแต่จริงๆเขาบอกว่าเป็นเมนูแนะนำทุกอย่างเลยค่ะ อุ้ยอันนี้เขาสั่งเองอันนี้
ก็ 30
ข้าวต้มข้าวสวย
ข้าวต้มจ้ายำไข่เค็ม
ไม่เลยแบบนิ่มมาก
อร่อยไหมอ่ะ
อร่อยนะ
ต้องบอกว่าแนะนำว่าต้องทาน
ของเขาอร่อยจริง ต้องชิมต้องชิม
พี่ดูแต่เขาสวยมาก
ถือว่าทำได้อร่อย
ถือว่าอร่อยใช่ไหมคะ
น้ำเขาก็แปลกดีเขาเรียกอะไรนะ
ชิมทีสองกระดูกหมูใช่ไหม
เอา เขาต้มก่อนแล้วก็เอามาคั่วมั้ง
มันมีที่ไทยใช่ไหม
ร้อนรุ่มดีจัง
แกงพริกใต้พริก
ร้อนรุ่ม น้องออนบอกว่าน่าจะใส่แกงพริกใต้แล้วก็ใส่พริกไทยดำด้วยร้อนรุ่มเลย แล้วก็มีผักเล็กๆมาให้ด้วยหนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้เป็นต้มยำปลากระพงน้ำใสนะคะแต่ถ้วยใหญ่เกินเขาทำระดับภัตตาคารเลยนะแต่เป็นร้านเล็กๆริมทางนะแต่ดูสิดูชิ้นปลาปลาสดๆ
ขอชิมหน่อยแซะ น้ำแกงเขาก็เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอะนะ
นะคะเนื้อปลาเป็นไง
สด ก็สดอร่อยเยอะ
โอ้ ผัดสตอ โอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหจานใหญ่เหมือนกันเนาะไม่มีที่จะวาง นี่ค่ะ คือพ่อครัวจะเสียงดังนิดนึงนะแต่ว่าแกเสียงดังแบบว่ารับแขกนะ
จะได้ เป็นสไตล์มากกว่า
สไตล์เป็นสไตล์
ขวาจะเร็ว
อันนี้คือขอบคุณกำลังขอบคุณแขกนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกโต๊ะยกมือไหว้ขอบคุณทุกโต๊ะเลยนะ
แกมายกมือไหว้ขอบคุณทุกโต๊ะเลย เสียงดังเสียงดังเดี๋ยวกินให้อิ่มก่อนนะจะได้ใจดีๆนะก็คุยกันนะ ใจรุ่มๆไว้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อะไร
อย่างเงี้ยเสียงดังตลอดเวลา
โอเควันดีวันดี
ว่าดี
วันดีวันดีวันดี
มาลาแขกมาลาแขก
เดือน 10แล้วเรา
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยน่ารักจังเลย
หมูย่าง ใช่เราคนละคร
อันนี้ให้ฟรีเหรอคะ
โอ้ยกินเถอะ
อันนี้ให้ฟรี
ใครว่าจะให้ไม่ได้เลยข้างในก็เลี้ยงวันเกิดเดี๋ยวไม่พอ
อืม
มีสองถุงให้ยายชิม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
อ๋อไม่ต้องซีเรียส ไม่เห็นไม่เขียนอะไรก็ไม่กล้ายกไม้ น้องเจนชื่อลูกสาว
อ๋อ
ไปอยู่เทพเหมือนกันเลย
น้องเจน ชื่อน้องเจนแวะปั๊บเลยแล้วพี่เป็นคนนคร พี่ไม่ใช่คนที่นี่
เจ็บก้อนเลย
คนนครทำกับข้าวเก่งค่ะ อร่อยไม่อร่อยก็จะหมดแล้วนะคะเนี่ย
จะบอกคุณแกไม่อร่อยไม่ได้นะเพราะหมดทุกจานเลย
นะ
ก็อร่อยฮะการทำก็รสชาติอร่อยทุกจาน
เห็นเสียงดังๆป้งปังป้งปังใจดีนะคะ มีแตงโมแจกนะคะแจกแตงโม1จานค่ะกินเลยค่ะ
เข้าเล่าไปแล้วคุณแตงโม
ตอนลงมานั่งทีแรกไม่ชินไงเกือบจะอยากเปลี่ยนร้าน <laughs> คือใจดีนะคะแจกแตงโมค่ะ เป็นไงล่ะคะได้ใจลูกค้าไปเลย
แจกแตงโมแจกหมู
แจกหมูสามชั้นแจกแตงโม
ท่านจะเหลือไม่ไหมเนี่ยครับ
แล้วเหลือกันเนี่ยอย่างละนิดหน่อยคืออะไรเนี่ยฮะ
ไม่เหลือ ไม่เหลือเดี๋ยวไม่เหลือเดี๋ยวดับกวาด
อ๋อเหรอ
ข้าวยังเหลืออีกถ้วยหนึ่ง <laughs> ง่วงเหรอ
เปล่า กำลังดูข้อมูลนู่นนี่นั่น
ข้อมูลเรื่องอะไรคะ
ว่าไงครับ หลากหลายเรื่องราวในโลกนี้ มีเยอะแยะมากมาย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ใหม่ น้ำชาน้ำชา
กินน้ำชาเหรอน้ำชา
น้ำชาน้ำชา
นี่นะคะบรรยากาศร้าน อยู่ริมถนนเลยนะ
สบายๆนะ เมืองกระบี่เป็นเมืองที่อาหารการกินก็เยอะอีกเมืองหนึ่งนะ
เป็นเมืองท่องเที่ยว ต้องมีทุกตอกซอกซอยอยู่แล้ว ริมถนนนี่จะมีอยู่หลายหย่อมด้วยกันนะอันนี้หย่อมเป็นร้านๆแล้วก็มีหย่อมตลาดเป็นโต้รุ่งอีก 2-3 ที่เลย สวัสดีค่ะเฮียสวัสดีค่ะ
มางานใช่ไหมนี่มางานศาสตร์ใช่ไหม
มาเที่ยวค่ะ มาแกก็ออกมาหวัดดีลูกค้านะเสียงดังฟังชัดดีนะคะ ครัวน้องเจน